อืม สงสัยสิกินหนอนไปหลายตัวแล้วพี่น้อง อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปูร้าใส่สตอค่ะพี่น้อง สิกินกับอันนี้กากหมูแม่เฮ็ดให้ กากหมูนี่แบบว่า ปกติจะเฮ็ดตอนน้อยกว่านี้นะพี่น้องใส่ก๋วยจั๊บอันนี้ บอกเพิ่นเฮ็ดตอนใหญ่ๆ พอได้กินแกมกับข้าวปุ้นซาวนะจ๊ะมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อืม ขนมจีนบ่าวแดงแซ่บนัวคือเก่า มื้อนี้ใส่ห่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง สตอ อืม ผักกันจอง กับข้าวปุ้นซาว เข้ากันเข้ากันเด้อค่ะพี่น้อง อืม หิวรอบดึก สี่ทุ่มค่ะพี่น้องตอนนี้ อืม นัวค่ะพี่น้อง มีคนทวงว่ากินสตอต้องผ่า เพิ่นบอกว่ามันมีหนอนอยู่ข้างในมันก็เลยผ่าเหมือน มีหนอนอีหลีพี่น้อง อันหนึ่ง สีดำๆ กินมาแต่โดนเฮาก็ผ่า สงสัยสิกินหนอนไปหลายตัวแล้วพี่น้อง อืม ถั่วลันเตา อันนี้ลวกข้าวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ลวกจักหนึ่งนาที หวานกรอบ ถ้าลวกโดนมันจะเปื่อย สิพากันไปเวียงกับบ่าวแดงค่ะพี่น้อง ไปทำบุญ ไผมีร้านอาหารแนะนำแบบว่า เด็ดๆอยู่เวียงจันทน์กะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวก็เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง ไผมักปลาร้าก็ใส่ปลาร้า ไผมักน้ำปูร้าก็ใส่น้ำปูร้า แต่ว่าของหมวยใส่น้ำปูร้าใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใส่กะปิ ผงนัวแล้วก็น้ำตาล ชิมรสชาติ จนเราพอใจ ก็คือได้แล้วค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ไผมักส้มก็บีบบักนาวใส่ แต่ว่าส่วนมากข้าวปุ้นซาวทางนี้เขาบ่ใส่บักนาวค่ะพี่น้อง จะเป็นรสชาตินัว อืม นัวมาก ห่อหนึ่งเบิดค่ะมื้อนี้ บางมื้อก็เบิดบางมื้อก็ <coughs> บ่อิ่มบางมื้อก็ เหลือ แต่ถ้าสองห่อ บ่เคยเบิดค่ะพี่น้อง นัวมาก แซ่บ อืม อืม อร่อย โดนๆกินเทื่อนึงค่ะพี่น้อง ปกติกินแต่ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งหรือว่าตำซั่วจั่งซี้มื้อนี้เฮ็ดเป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปูร้าค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวเป็นเมนูที่แบบเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าแซ่บเด้อค่ะพี่น้องข้าวปุ้นซาวนี่กินได้ตลอดเลยเมนูนี้เอามื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าและการถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ